อันนี้เรามาสแกนตัว revo 2019 นะครับ อันนี้เข้าเป็นภาษาไทยเลยฟังก์ชัน เข้าวินิจฉัยครับ เลือก Toyota เราต้องค้นหาด้วยตัวเองนะครับตัวนี้หรือว่าจะเลือกค้นหาออโต้ได้แต่ผมจะสาธิตเป็นตัวค้นหาด้วยตัวเอง ส่วนมากค้นหาออโต้เนี่ยจะเป็นรถรุ่นใหม่ๆ จะค้นหาเจอครับ ตัวนี้เราก็ต้องหาก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร จะเป็นตัว Hilux ครับผม โซนไหนเราก็ลองเลือกดู ตัวนี้ลองเข้าโซน Japan ดูนะครับ เจอพอดีเลยจะอยู่ 08 2017 ถึงไอ้04 2019 นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจธรรมดาไม่ใช่กุญแจคีย์เลส ครับผมตอบใช่ครับ เสร็จแล้วมันจะมีฟังก์ชันขึ้นมาครับเราก็ไปดูก่อนเลยครับวิเคราะห์ สแกนอัตโนมัติ รอเครื่องสแกนเลย ตัวนี้มีโชว์นะครับข้อผิดพลาดอยู่2ตัว ตัวนี้เรามา showcase เฉยๆครับพวก key code ที่ขึ้นมาเรายังไม่ทำการแก้ไขกดลบไปยังไงก็ขึ้นปกติ ลูกค้าต้องไปแก้ไขก่อนนะครับ เราเข้ามาดูได้เลยครับกดตรงนี้ดูว่าโค้ดจะบอกว่าอะไรบ้าง รหัสปัญหาครับ จะบอกเลยครับแรงงาน โค้ดขึ้นมา C1241 แรงดันไฟฟ้าแรงพลังงาน สูงหรือต่ำ เดี๋ยวจะมีอีกโค้ดหนึ่งเราสามารถดูได้เลยครับ ครับผม ไฟเลี้ยวจะมีปัญหาเพราะว่าคันนี้ทำไฟเลี้ยวแต่งมานะครับ เบรก ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งครับแล้วก็สามารถดูข้อมูลสดได้ อันนี้เรากดลบให้ลูกค้าก่อน ตัวนี้จะลบไม่ออกเพราะว่าลูกค้า ยังไม่ได้ทำการแก้ไขครับ ไฟเลี้ยวเขาแต่งมาลบออกไม่ได้ ครับผมแต่ในส่วนเบรกเราลบให้ลูกค้าแล้วครับ
ครับผมฟังก์ชันที่ 2 จะเป็นฟังก์ชันบริการครับฟังก์ชันที่
ครับผม
2 จะเป็นฟังก์ชันบริการครับ
จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับ
ตัวนี้ต้องเรียนลูกค้าก่อนว่าจะรองรับ
ตัวนี้ต้องเรียนลูกค้าก่อนว่าจะรองรับ
รถ เกือบทุกรุ่น
รถ
เกือบทุกรุ่น
เรามาเข้าให้ดูเบื้องต้นจะเป็นรีเซ็ตน้ำมัน
เรามาเข้าให้ดูเบื้องต้นจะเป็นรีเซ็ตน้ำมัน
ตัวนี้จะเป็น Toyota revo 2019
ตัวนี้จะเป็น Toyota revo
2019 ตัวนี้มีฟังก์ชันเสริมพวกรีเซ็ตลิปปิดผีเสื้อฟังก์ชันเสริมพวกรีเซ็ตลิปปิดผีเสื้อด้วยตัวเองครับ
ตัวนี้มี ค้นหาด้วย
ค้นหาด้วยตัวเองครับ หาคำว่า Hilux โซน Japan ครับ Area 2019 ไม่มีกุญแจอัจฉริยะ รอเครื่องประมวลผลสักครู่ครับแล้วก็มาฟังก์ชันยอดนิยม รีเซ็ตน้ำมันด้วยตัวเองครับ reset oil จะมีปีที่รองรับ เครื่องตัวนี้ ในตระกูลของ Hilux นะครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน ที่ลูกค้าถามมากที่สุดก็จะเป็น Learning หัวฉีด ผมจะลองเข้าให้ลูกค้าดูก่อนฮะ เข้าไปที่หัวฉีดได้เลยครับ Toyota ค้นหาด้วยตัวเองครับ เลือกคำว่า Hilux โซน Japan 2019 ฟังก์ชันยอดนิยมครับ การชดเชยหัวฉีดเข้าดูได้เลย ตัวนี้ เพราะเรายังไม่ทำงาน เปลี่ยนหัวฉีดเลยไม่ต้องเดินนิ่งนะครับ แต่ตัวนี้สามารถเข้าได้ไหมสามารถเข้าได้ ตามปกติเลย จะแจ้งเลยกระบอกสูบไหน สามารถทำงานได้ ตัวนี้จะอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับหัวครบสินค้าพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณที่ใช้บริการครับ